สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดย นางสาวพรณภาบุญยฤทธิ์ สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัด 421 สถานีทั่วประเทศ เราจะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะ ปัจจุบันได้มีการจัดตั้งสหกรณ์ประเภทต่างๆขึ้นเป็นจำนวนมาก เช่น สหกรณ์การเกษตร สหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์บริการ เป็นต้น เพราะว่าการรวมตัวเป็นสหกรณ์ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เป็นสมาชิกหลายประการด้วยกันค่ะ ทั้งผลตอบแทนที่ได้รับ การมีอำนาจต่อรอง การซื้อขายสินค้า การช่วยสร้างความสามัคคีในชุมชนหรือในหมู่สมาชิกการเป็นแหล่งส่งเสริมความรู้ รวมทั้งยังเป็นแหล่งเงินทุนให้แก่สมาชิกได้อีกด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ในการจัดตั้งและดำเนินกิจการสหกรณ์นั้น ก็จะต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. 2542 ตลอดจนระเบียบและประกาศที่เกี่ยวข้อง โดยจะต้องดำเนินกิจการให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในการจัดตั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ต้องระมัดระวังในการทำหน้าที่ไม่ให้เกิดความเสื่อมเสียแก่ผลประโยชน์ของสหกรณ์หรือว่าของสมาชิกค่ะ มิฉะนั้นแล้วอาจถูกสอบสวนและถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งได้นั่นเองค่ะ ดังเช่นคดีพิพาทที่เราจะนำมาคุยกันในวันนี้ เป็นตัวอย่างของการดำเนินกิจการที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่สหกรณ์อันอยู่ในความรับผิดชอบของคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ซึ่งต่อมาได้ถูกสอบสวนและก็ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่ง โดยมีประเด็นชวนคิดที่น่าสนใจว่า กรณีกรรมการได้ลาออกจากตำแหน่งไปก่อนที่การสอบสวนจะแล้วเสร็จนายทะเบียนสหกรณ์จะมีคำสั่งให้กรรมการดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งได้อีกหรือไม่ วันนี้คุณธัญธร ปังประเสริฐ วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครอง จะนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเล่าให้พวกเราฟังเป็นข้อคิดอุทาหรณ์กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณธัญธร
สวัสดีค่ะคุณทิติรัตน์และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านรวมทั้งคุณทิติรัตน์น่าจะเคยเป็นสมาชิกสหกรณ์ของหน่วยงานอยู่นะคะ รวมทั้งบางท่านก็อาจจะเคยรับเลือกเป็นกรรมการสหกรณ์ด้วย
ค่ะ
ซึ่งวันนี้มีคดีพิพาทเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของกรรมการสหกรณ์มาพูดคุยกันค่ะ
ค่ะ คุณธัญธรคะสำหรับคดีที่พวกเรานำมาคุยกันในวันนี้ มีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
เรื่องราวของคดีมีที่มาอย่างนี้ค่ะ เดิมเนี่ยผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 รายเป็นกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแห่งหนึ่ง ต่อมาผู้ฟ้องคดีที่ 4 ถึงที่ 9 ได้หมดวาระลง แต่ยังคงรักษาการในตำแหน่ง ซึ่งในขณะที่รักษาการนี้เองค่ะ ผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 ก็ได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากการเป็นกรรมการ โดยให้มีผลในวันที่ 2 มีนาคม 2555 หลังจากที่ได้ลาออกไปไม่นานนะคะ นายทะเบียนสหกรณ์ก็ได้มีคำสั่งลงวันที่ 14 มีนาคม 2555 ให้ผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 พ้นจากตำแหน่ง ด้วยเหตุว่ามีการดำเนินธุรกิจจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาจำหน่าย ซึ่งเป็นการกระทำนอกวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ และยังทำให้สหกรณ์ได้รับความเสียหายจากการทำสัญญาซื้อขายสลาก โดยที่ไม่ได้ให้บริษัทคู่สัญญาวางหลักประกันไว้แก่สหกรณ์อีกด้วยค่ะ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 เห็นว่าตนได้ลาออกจากการเป็นกรรมการไปก่อนแล้ว ย่อมไม่มีสถานภาพเป็นกรรมการอีกต่อไป นายทะเบียนสหกรณ์จึงไม่อาจมีคำสั่งให้พวกตนพ้นจากตำแหน่งกรรมการได้อีก นอกจากนี้การมีคำสั่งดังกล่าวยังทำให้ที่ประชุมใหญ่สหกรณ์ไม่รับรองให้ผู้ฟ้องคดีที่ 4 เป็นกรรมการสหกรณ์ในชุดต่อมา โดยอ้างว่าได้ถูกคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง จึงต้องห้ามมิให้เป็นกรรมการสหกรณ์ตามข้อบังคับของสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ะ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 ได้มีหนังสืออุทธรณ์คำสั่งต่อคณะกรรมการพัฒนาการสหกรณ์แห่งชาติหรือคพช.นะคะแต่ไม่ได้รับการแจ้งผลการพิจารณา จึงได้นำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง เพื่อขอให้เพิกถอนคำสั่งที่ให้พวกตนพ้นจากตำแหน่งนั่นเองค่ะ
ค่ะ คุณธัญธรคะ แล้วในคดีนี้ศาลปกครองได้นำหลักกฎหมายใดมาใช้ในการพิจารณาคดีบ้างคะ
ค่ะศาลได้พิจารณาอำนาจหน้าที่ของนายทะเบียนสหกรณ์ก่อนเลยค่ะว่ามีอำนาจกระทำการใดได้บ้างค่ะซึ่งตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พ.ศ. 2542 ในมาตรา 15 ได้บัญญัติให้อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นนายทะเบียนสหกรณ์โดยให้นายทะเบียนสหกรณ์แต่งตั้งข้าราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าผู้อำนวยการกองหรือเทียบเท่าเป็นรองนายทะเบียนสหกรณ์ ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้หรือตามที่นายทะเบียนสหกรณ์มอบหมายค่ะ ในส่วนมาตรา 16 ก็ได้บัญญัติให้นายทะเบียนสหกรณ์มีอำนาจหน้าที่หลายอย่างเลยนะคะเช่นในวงเล็บ 1 รับจดทะเบียนส่งเสริมช่วยเหลือแนะนำและกำกับดูแลสหกรณ์ให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้และกฎหมายอื่นนะคะที่เกี่ยวข้องในวงเล็บ 4 ออกคำสั่งให้มีการตรวจสอบหรือไต่สวนเกี่ยวกับการจัดตั้งการดำเนินงานหรือฐานะทางการเงินของสหกรณ์วงเล็บ 8 ออกระเบียบหรือคำสั่งเพื่อให้มีการปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้และเพื่อประโยชน์ในการดำเนินกิจการของสหกรณ์วงเล็บ 9 กระทำการอื่นใดตามที่พระราชบัญญัตินี้กำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของนายทะเบียนสหกรณ์หรือตามที่รัฐมนตรีมอบหมาย
ค่ะ
สำหรับบรรดาอำนาจของนายทะเบียนสหกรณ์ในการสั่งการอนุญาตอนุมัติหรือการดำเนินการอื่นใดตามพระราชบัญญัตินี้นายทะเบียนสหกรณ์อาจมอบอำนาจให้รองนายทะเบียนสหกรณ์ผู้ตรวจการสหกรณ์หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งนายทะเบียนสหกรณ์มอบหมายให้ปฏิบัติการแทนได้นะคะ
ค่ะเรียกว่ามีหลักกฎหมายหลายข้อเลยทีเดียวนะคะ และไม่ทราบว่าองค์ประกอบของคณะกรรมการสหกรณ์ประกอบไปด้วยใครบ้างและมีจำนวนเท่าไหร่ค่ะรวมไปถึงนะคะได้มีการกำหนดลักษณะต้องห้ามในการเป็นกรรมการสหกรณ์ไว้ด้วยหรือไม่คะ
ค่ะในเรื่องนี้นะคะมาตรา 50 ของพระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยได้บัญญัติให้สหกรณ์มีคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ซึ่งประกอบไปด้วยประธานกรรมการ 1 คนและกรรมการอีกไม่เกิน 14 คนซึ่งที่ประชุมใหญ่เลือกตั้งจากสมาชิกนะคะวรรค 2 บัญญัติว่าคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์มีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละ 2 ปีนับแต่วันเลือกตั้งในส่วนของลักษณะต้องห้ามก็จะเป็นไปตามมาตรา 52 คือห้ามไม่ให้บุคคลซึ่งมีลักษณะต่อไปนี้นะคะทำหน้าที่เป็นกรรมการหรือผู้จัดการคือ 1. ได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ 2 เคยถูกไล่ออก ปลดออก หรือให้ออกจากราชการ องค์การ หรือหน่วยงานของรัฐ หรือเอกชน ฐานทุจริตต่อหน้าที่ 3. เคยถูกให้พ้นจากตำแหน่งกรรมการ หรือมีคำวินิจฉัยเป็นที่สุดให้พ้นจากตำแหน่งกรรมการ ตามมาตรา 22 วงเล็บ 4 และ 4 เคยถูกที่ประชุมใหญ่มีมติให้ถอดถอนออกจากตำแหน่งกรรมการ เพราะเหตุทุจริตต่อหน้าที่ค่ะ
ค่ะ และในส่วนของนายทะเบียนสหกรณ์มีอำนาจรวมถึงการร้องทุกข์หรือว่าการฟ้องคดีด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะคุณธัญธร
มีอำนาจด้วยค่ะคุณทิติรัตน์ โดยตามมาตรา 21 เนี่ยได้กำหนดไว้ว่าในกรณีที่กรรมการ ผู้จัดการหรือเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ทำให้สหกรณ์ได้รับความเสียหาย ถ้าสหกรณ์ไม่ร้องทุกข์หรือฟ้องคดี ให้นายทะเบียนสหกรณ์หรือรองนายทะเบียนสหกรณ์สามารถร้องทุกข์หรือฟ้องคดีแทนสหกรณ์ได้ค่ะ และให้พนักงานอัยการรับว่าต่างให้สหกรณ์โดยให้สหกรณ์เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการร้องทุกข์ ฟ้องคดีหรือการว่าต่างแก่นายทะเบียนสหกรณ์ รองนายทะเบียนสหกรณ์ หรือพนักงานอัยการแล้วแต่กรณีค่ะคุณทิติรัตน์
ค่ะ แล้วกรณีที่คณะกรรมการสหกรณ์มีข้อบกพร่องเกี่ยวกับการเงิน การบัญชี จนทำให้สหกรณ์เสื่อมเสียผลประโยชน์ นายทะเบียนจะมีอำนาจในการออกคำสั่งลงโทษอย่างไรได้บ้างคะ
ค่ะสำหรับในกรณีที่คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์กระทำการหรืองดเว้นกระทำการในการปฏิบัติหน้าที่ แล้วทำให้เกิดความเสื่อมเสียผลประโยชน์ของสหกรณ์หรือของสมาชิก หรือทำให้สหกรณ์มีข้อบกพร่องเกี่ยวกับการเงิน การบัญชี หรือกิจการ หรือฐานะการเงิน ตามรายงานการสอบบัญชี หรือตามรายงานการตรวจสอบมาตรา 22 ได้บัญญัติให้นายทะเบียนสหกรณ์เนี่ยมีอำนาจออกคำสั่งเป็นหนังสือให้ปฏิบัติการดังต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะ
1. ให้คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์แก้ไขข้อบกพร่องตามวิธีการ และระยะเวลาที่นายทะเบียนสหกรณ์กำหนด 2. ให้คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ระงับการปฏิบัติบางส่วน ที่เป็นเหตุให้เกิดข้อบกพร่องหรือเสื่อมเสียผลประโยชน์ของสหกรณ์หรือของสมาชิก 3. ให้คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องนั้นให้แล้วเสร็จตามวิธีการและภายในระยะเวลาที่นายทะเบียนสหกรณ์กำหนด และ 4. ให้คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์พ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ หรือให้กรรมการซึ่งเกี่ยวข้องกับการนั้นพ้นจากตำแหน่งกรรมการได้ค่ะ
หลังจากที่ศาลปกครองได้พิจารณาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคดีพิพาทนี้แล้ว ศาลมีประเด็นที่ต้องวินิจฉัยในคดีนี้ว่าอย่างไรบ้างคะคุณธัญธร
สำหรับคดีนี้นะคะศาลท่านมีประเด็นที่ต้องวินิจฉัยว่าการที่อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ในฐานะนายทะเบียนสหกรณ์ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1ในคดีนี้โดยผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการสหกรณ์ ในฐานะรองนายทะเบียนสหกรณ์ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ได้มีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 ซึ่งเป็นคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพ้นจากตำแหน่งชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ค่ะ
ศาลท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าขณะที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 เป็นกรรมการดำเนินการสหกรณ์ได้ทำสัญญาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลกับบริษัทแห่งหนึ่งขอสมมุติให้เป็นบริษัททอแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีทั้ง9เนี่ยไม่ดำเนินการให้บริษัททอวางหลักประกันไว้แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเป็นเหตุให้สหกรณ์ดังกล่าวไม่สามารถบังคับชำระหนี้จากหลักประกันได้เนื่องจากบริษัททอได้กระทำผิดสัญญาค่ะ ส่วนที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 อ้างว่า บริษัททอได้วางหลักประกันเป็นแคชเชียร์เช็คจำนวนเกือบ 400 ล้านบาทไว้กับสหกรณ์ในวันที่ทำสัญญา แต่หลักประกันมีข้อบกพร่องจึงได้เรียกให้บริษัททอจัดหาหลักประกันใหม่นั้นศาลเห็นว่าแคชเชียร์เช็คเป็นเช็คที่ธนาคารออกให้แก่ผู้ซื้อตามจำนวนเงินที่ผู้ซื้อได้ชำระซึ่งธนาคารไม่อาจปฏิเสธการชำระเงินได้แต่เมื่อไม่อาจได้รับเงินตามแคชเชียร์เช็คและผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 ไม่ได้ชี้แจงต่อศาลว่าหลักประกันดังกล่าวบกพร่องเพราะสาเหตุใดจึงฟังได้ว่าในวันทำสัญญาไม่ได้มีการวางหลักประกันดังกล่าวไว้ให้แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูจริงค่ะ
ค่ะ
และแม้ว่าในภายหลังผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 จะได้ให้บริษัททอทำหนังสือรับสภาพหนี้โดยมีนายสอเป็นผู้ค้ำประกันสั่งจ่ายเช็คจำนวน 3 ฉบับรวมเป็นเงิน 280 ล้านกว่าบาทไว้ให้แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูก็ตามแต่ก็เป็นการดำเนินการภายหลังจากการทำสัญญาไปแล้วเป็นระยะเวลากว่า 1 ปีหลังจากที่บริษัททอได้กระทำผิดสัญญาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วประกอบกับเช็คทั้ง 3 ฉบับยังถูกธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินด้วยนอกจากนั้นโฉนดที่ดินที่ผู้ฟ้องคดีอ้างว่านายสอได้นำมาจดทะเบียนจำนองเป็นหลักประกันการรับสภาพหนี้ ก็ไม่ปรากฏหลักฐานว่ามีการจดทะเบียนจำนองในที่ดินแปลงดังกล่าวแต่อย่างใด จึงถือได้ว่าคณะกรรมการยังมิได้ดำเนินการจัดให้มีหลักประกันที่เป็นการคุ้มครองผลประโยชน์ของสมาชิกทั้งที่เมื่อพิจารณาเงินจองสลากกินแบ่งรัฐบาลบางส่วนที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูมอบให้แก่บริษัททอตามสัญญาซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลพบว่าเป็นจำนวนเงินสูงถึงเกือบ 400 ล้านบาท ฉะนั้นการกระทำของผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 จึงเป็นการกระทำหรืองดเว้นการกระทำในการปฏิบัติหน้าที่ของตนจนทำให้เสื่อมเสียผลประโยชน์ของสหกรณ์หรือสมาชิกหรือทำให้สหกรณ์มีข้อบกพร่องเกี่ยวกับการเงินการบัญชีหรือกิจการหรือฐานะทางการเงินจึงมีเหตุอันสมควรที่ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการสหกรณ์ในฐานะรองนายทะเบียนสหกรณ์ ซึ่งเป็นผู้รับมอบอำนาจจากนายทะเบียนสหกรณ์จะใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ.
2542 ออกคำสั่งให้คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งได้ค่ะ
ค่ะ แล้วการดำเนินธุรกิจจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาจำหน่ายนั้น ถือว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสหกรณ์หรือไม่อย่างไรคะ
ประเด็นนี้ภายหลังจากการทำสัญญาซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลดังกล่าวแล้ว นายทะเบียนสหกรณ์ได้ทราบถึงการที่สหกรณ์ดำเนินธุรกิจจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาจำหน่าย จึงได้มีหนังสือแจ้งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด โดยระบุว่าธุรกิจจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาจำหน่ายนี้ไม่ใช่กิจกรรมร่วมกันตามประเภทของสหกรณ์ตามมาตรา 33 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติสหกรณ์และไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสหกรณ์ค่ะ
ค่ะ
หากสหกรณ์เห็นว่าสมาชิกจะได้รับประโยชน์จากธุรกิจดังกล่าว สหกรณ์ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามหลักการสหกรณ์ โดยจะต้องไม่เป็นผู้ดำเนินธุรกิจในลักษณะจัดหาสินค้ามาจำหน่ายเสียเองเพื่อไม่ให้เข้าข่ายแสวงหาผลกำไรมาแบ่งปันกัน จึงแจ้งให้สหกรณ์จังหวัดตรวจสอบ หากพบว่าสหกรณ์ในความรับผิดชอบของตนดำเนินธุรกิจในลักษณะดังกล่าว ให้ใช้อำนาจออกคำสั่งให้ดำเนินการให้ถูกต้อง รวมทั้งให้เพิกถอนการรับจดทะเบียนข้อบังคับที่เกี่ยวข้องค่ะ
ค่ะ คุณธัญธรคะ แล้วในกรณีที่สหกรณ์ดำเนินการไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ นายทะเบียนสหกรณ์จะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
สหกรณ์จังหวัดในฐานะรองนายทะเบียนสหกรณ์จึงได้มีหนังสือแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีที่ 1 ในฐานะประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูดำเนินการตามแนวทางของนายทะเบียนสหกรณ์รวมทางให้แจ้งผลการแก้ไขให้ทราบรวมถึงมีหนังสือแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีที่ 1 ชี้แจงข้อเท็จจริงในการดำเนินธุรกิจจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลและชี้แจงเหตุผลที่ไม่สามารถปฏิบัติตามแนวทางของนายทะเบียนสหกรณ์โดยให้ดำเนินการให้ถูกต้องพร้อมทั้งให้จัดหาหลักประกันความเสียหายให้ครอบคลุมถึงจำนวนเงินทั้งหมดในการดำเนินธุรกิจ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีหนังสือแจ้งว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไม่ดำเนินการตามแนวทางของนายทะเบียนสหกรณ์และไม่จัดส่งเอกสารเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจสลากกินแบ่งรัฐบาล จึงให้จัดส่งสำเนาสัญญาการจัดหาหรือจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมทั้งรายงานความคืบหน้าอีกทั้งผู้ตรวจการสหกรณ์ก็ได้มีหนังสือแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีที่ 1 ในฐานะประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์จัดส่งเอกสารเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาจำหน่ายไปให้สหกรณ์จังหวัดตรวจสอบ
ค่ะ
ค่ะต่อมาผู้ฟ้องคดีที่ 1 จึงได้มีหนังสือถึงผู้ตรวจการสหกรณ์จัดส่งสำเนาสัญญาการจัดซื้อหรือซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลสำเนารายงานการประชุมคณะกรรมการดำเนินการในครั้งที่มีมติให้ดำเนินการเกี่ยวกับธุรกิจและสำเนารายงานการประชุมคณะกรรมการดำเนินการครั้งที่มีมติให้ดำเนินการที่มีผลสืบเนื่องและได้มีหนังสือชี้แจงต่อสหกรณ์จังหวัดค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้นะคะ เมื่อสหกรณ์จังหวัดได้รับหนังสือแล้ว มีความเห็นเป็นอย่างไรบ้างคะคุณธนาธร
ค่ะสหกรณ์จังหวัดในฐานะรองนายทะเบียนสหกรณ์ก็ได้มีหนังสือแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีที่ 1 ในฐานะประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตรวจสอบความถูกต้องในการดำเนินการทำสัญญาซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อให้เป็นไปตามแนวทางของนายทะเบียนสหกรณ์ รวมทั้งให้แจ้งผลการแก้ไขให้รองนายทะเบียนสหกรณ์ทราบด้วยและมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีที่ 1 ชี้แจงข้อเท็จจริงและเหตุผลที่ไม่สามารถปฏิบัติตามแนวทางของนายทะเบียนสหกรณ์ และแจ้งให้ดำเนินการให้ถูกต้องพร้อมทั้งให้จัดหาหลักประกันความเสียหายกรณีดังกล่าวจึงเป็นการสั่งการให้ผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 ดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องในการทำสัญญาซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วอันเป็นระยะเวลาก่อนที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 อ้างว่าได้ดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2554 ผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 จึงไม่ปฏิบัติตามหนังสือของสหกรณ์จังหวัดเป็นระยะเวลากว่า 1 ปีโดยเพิ่งมีหนังสือแจ้งรายละเอียดให้สหกรณ์จังหวัดทราบอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 ในข้อนี้จึงไม่อาจรับฟังได้ค่ะ
ค่ะ แสดงว่าคำสั่งของนายทะเบียนสหกรณ์ที่ให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่ง เพราะเหตุนี้จึงชอบด้วยกฎหมายแล้วอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะเพราะกรณีนี้แม้ว่าผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 จะได้ลาออกจากตำแหน่งคณะกรรมการไปแล้วก็ตามนะคะแต่เมื่อในขณะที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 ยังปฏิบัติหน้าที่ในฐานะคณะกรรมการดำเนินการผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 ได้กระทำการในการปฏิบัติหน้าที่ของตนจนทำให้เสื่อมเสียผลประโยชน์ของสหกรณ์หรือของสมาชิกอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์และผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการสหกรณ์ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองในฐานะนายทะเบียนสหกรณ์จึงย่อมมีอำนาจตามกฎหมายในการที่จะสั่งให้คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์แก้ไขข้อบกพร่องตามวิธีการและระยะเวลาที่นายทะเบียนสหกรณ์กำหนด
ค่ะ
ให้ระงับการปฏิบัติการบางส่วนที่เป็นเหตุให้เกิดข้อบกพร่องหรือเสื่อมเสียผลประโยชน์ของสหกรณ์ให้คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องให้แล้วเสร็จตามวิธีการและภายในระยะเวลาที่นายทะเบียนกำหนดรวมทั้งมีอำนาจให้คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์พ้นจากตำแหน่งทั้งคณะหรือให้กรรมการซึ่งเกี่ยวข้องกับการนั้นพ้นจากตำแหน่งกรรมการได้ตามมาตรา 22 วงเล็บ 4 แห่งพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. 2542 ค่ะ
ค่ะ
และเนื่องจากไม่มีบทบัญญัติของกฎหมายใดจำกัดเอาไว้ว่าหากคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ลาออกจากตำแหน่งไปก่อนแล้ว นายทะเบียนสหกรณ์จะไม่มีอำนาจสอบสวนข้อเท็จจริงหรือมีคำสั่งให้คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์พ้นจากตำแหน่งตามในของกฎหมายดังกล่าวได้อีก อุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 ในข้อนี้จึงไม่อาจรับฟังได้เช่นกัน ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นที่ให้ยกฟ้องผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 ซึ่งหมายความว่าคำสั่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีทั้ง 9 พ้นจากตำแหน่งคณะกรรมการสหกรณ์นั้นชอบด้วยกฎหมายแล้วค่ะ
ค่ะ
คดีดังกล่าวนะคะมาจากคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 164/2564 ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะคุณธัญธรอยากจะฝากอะไรเป็นข้อคิดอุทาหรณ์จากคดีนี้บ้างไหมคะ
ค่ะคดีนี้นะคะก็ถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการสหกรณ์ต่างๆที่ต้องดำเนินกิจการภายใต้กรอบวัตถุประสงค์ของสหกรณ์นั้นๆรวมทั้งต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามข้อบังคับหลักเกณฑ์และระเบียบปฏิบัติของสหกรณ์ที่ได้กำหนดไว้ค่ะที่สำคัญนะคะต้องไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อผลประโยชน์ของสหกรณ์หรือของสมาชิกซึ่งนายทะเบียนสหกรณ์มีอำนาจที่จะสอบสวนและสั่งให้พ้นจากตำแหน่งได้ตามกฎหมายสหกรณ์ค่ะและที่สำคัญนะคะการชิงลาออกก่อนนะคะไม่ได้มีผลทำให้นายทะเบียนไม่อาจมีคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งได้แต่อย่างใดดังที่ศาลท่านได้วินิจฉัยวางแนวทางไว้ข้างต้นค่ะ
วันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับหลักกฎหมายของเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการสหกรณ์ไปมากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธัญธรปังประเสริฐ วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครอง ที่ให้เกียรติมาพูดคุยและให้ความรู้กับพวกเราในเรื่องนี้กันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
คุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในรายการนี้ หากคุณผู้ฟังต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลัง คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปรับฟังได้ทาง Facebook หรือ Podcast ชื่อสำนักงานศาลปกครอง หรือทางเว็บไซต์ของสมาคมสื่อช่อสะอาด www.chosaard.or.th หรืออีกหนึ่งช่องทางทางช่อง YouTube ค่ะและหากคุณผู้ฟังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครอง สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศาลปกครอง 1355 และท้ายนี้ต้องขอขอบคุณสมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้ แล้วกลับมาพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่ ทุกวันจันทร์และวันอังคาร ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.สำหรับวันนี้ดิฉันทิติรัตน์ธรรมสิทธิ์ชัยต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนต้องพ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาล เพราะเหตุภรรยารับซ่อมรถจักรยานยนต์ของเทศบาล คดีปกครองเรื่องนี้เกิดจากเจ้าหน้าที่เทศบาลได้นำรถจักรยานยนต์ของเทศบาลไปซ่อมที่ร้านของนายแสง ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาล โดยภรรยาของนายแสงได้ลงนามในใบเสนอราคา ใบสั่งของ หนังสือส่งงานจ้าง บิลเงินสด และฎีกาเบิกจ่ายเงินค่าซ่อมรถจักรยานยนต์ดังกล่าว ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน และเห็นว่านายแสงเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยทางอ้อม ในสัญญาจ้างซ่อมรถจักรยานยนต์กับเทศบาล เนื่องจากภรรยาเข้าเป็นคู่สัญญากับเทศบาล จึงมีคำวินิจฉัยให้นายแสงพ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาล นายแสงจึงยื่นฟ้องผู้ว่าราชการจังหวัดต่อศาลปกครอง ขอให้สั่งเพิกถอนคำวินิจฉัยที่ให้นายแสงพ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาล ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า พระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 บัญญัติห้ามมิให้สมาชิกเข้ามามีส่วนได้เสียกับเทศบาล ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม โดยไม่คำนึงว่าจะเป็นการได้ประโยชน์จากการเข้าทำสัญญา หรือเข้าทำกิจการใดกับเทศบาลหรือไม่ ซึ่งกฎหมายดังกล่าวมิได้กำหนดข้อยกเว้น และมิได้กำหนดถึงมูลเหตุจูงใจในการเข้าไปมีส่วนได้เสียในการกระทำดังกล่าวกับเทศบาลที่ตนเป็นสมาชิกอยู่แต่อย่างใด หากผู้กระทำดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาล หรือเข้าทำสัญญา หรือเข้าทำกิจการใดกับเทศบาล และมีส่วนได้เสียไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในสัญญาดังกล่าวก็ครบองค์ประกอบตามกฎหมายที่สมาชิกผู้นั้นจะต้องพ้นจากสมาชิกภาพ เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าภรรยาของผู้ฟ้องคดีเข้าเป็นคู่สัญญาหรือเข้าทำกิจการให้แก่เทศบาลโดยเป็นผู้ลงนามในใบเสนอราคาใบสั่งจ่ายใบส่งของหนังสือส่งงานจ้างบิลเงินสดและเป็นผู้ลงนามรับเงินในฎีกาเบิกจ่ายเงินซึ่งมีเทศบาลเป็นคู่สัญญาโดยผู้ฟ้องคดีก็อยู่ที่ร้านกับภรรยาด้วยและรถจักรยานยนต์ดังกล่าวมีสติกเกอร์ตราประจำเทศบาลติดอยู่ผู้ฟ้องคดีจึงถือเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยทางอ้อมในสัญญาหรือกิจการที่กระทำกับเทศบาลอันเป็นการต้องห้ามตามมาตรา 18 ทวิแห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 คำวินิจฉัยให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลจึงชอบด้วยกฎหมายพิพากษายกฟ้อง ข้อมูลฉับไวไขข้อข้องใจใส่ใจประชาชนสายด่วนศาลปกครอง 1355
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชน ส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน 421 สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจ ทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตาม ทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง หาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ